คดีกล่าวหาเกรียงไกรชูศิลกุลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม โดยคณะกรรมการปปช.ตั้งเป็นคดีหมายเลขดำที่ 17-2-096/2560 คดีหมายเลขแดงที่ 263-2-5/2560 พฤติการของผู้ถูกกล่าวหาคือในการจัดซื้อวัสดุเครื่องแต่งกายพนักงานดับเพลิงโดยทุจริตมีราคาสูงเกินความเป็นจริงแบ่งซื้อแบ่งจ้างและเรียกรับเงินจากผู้ขายอีกด้วย มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 904-75/2560 วันที่ 28 กันยายน 2560 ชี้มูลผู้ถูกกล่าวหามีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 151 และมาตรา 157 ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดฟ้อง
เรื่องนี้เป็นกรณีที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติสั่งไต่สวนนายเกรียงไกรชูสินกุลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับเรื่องนี้เป็นการ วิจัยว่านายเกรียงไกรมีพฤติการทุจริตในการจัดซื้อวัสดุเครื่องแต่งกายพนักงานดับเพลิงเกินกว่าความจำเป็นมีการแบ่งซื้อแบ่งจ้างและมีการไปเรียกรับเงินจากผู้ขายนะครับคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาวิจัยชี้มูลความผิดแล้วก็ส่งอัยการสูงสุดฟ้องไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7นะครับ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 ได้มีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อท 53/2563 คดีหมายเลขแดงที่อท 76/2564 วันที่ 29 กันยายน 2564 พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 รวม 2 กระทง จำคุกกระทงละ 5 ปี จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง จำคุก 2 ปี 6 เดือน รวมจำคุก 4 ปี 12 เดือน ข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้ยก คดีนี้จำเลยยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษาเป็นคดีหมายเลขดำที่อท 246/2564 คดีหมายเลขแดงที่ 10723/2564 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
ศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 จริงนะครับจำเลยให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 4 ปี 12 เดือนนะครับคดีนี้มีการอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนะครับแต่ก็ไม่มีการฎีกาก็สิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์ครับ
มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 150/2564 เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 ได้พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในการที่อัยการสูงสุดจะไม่ฎีกาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ทำให้คดีนี้ถึงที่สุด